ซูซ่าครับ ยุทธการก็ตั้งใจจะล้างแค้นให้ได้ครับส่วนซูซ่านี่ก็กะว่าจะเอาให้เด็ดขาดครับ
ก็ไต่ตัดล่างครับ
ก็ดีคนละแบบครับ ซูซ่านี่ประเภทพละกำลังครับ ส่วนยุทธการนี่ประเภทมันสมองครับบูกับบุญครับ
ไต่ขวาเข้าเต็มๆครับ
แล้วก็เป็นซ้ายกับขวาด้วยนะครับเดี๋ยวครับ ซ้ายซูซ่าขวายุทธการครับ
วันนี้ก็มาแบบละเอียดเลยครับฟิลิปเป้ซูซ่าครับไม่รีบร้อนไม่บุ่มบาม ก็อยากจะถอนแค้นอย่างเต็มแก่แล้วครับ หนึ่งสองเต็มหน้าครับ หัวแข้งซ้าย
ครับยุทธการนี่เป็นมวย <laughs> อาวุธจุกจิกครับจังหวะฝีมือครับ
ขยับจะต่อยยังไม่มีจังหวะครับ
ต่อยก็ยังติดกาดครับยังบังได้ครับยุทธการ แลกกันคนละแข้งครับ แข้งยุทธการก็ยังเตะบริเวณพับในครับ เน้นโจมตีฐานล่างครับ ถีบยันไว้ครับซูซ่า โอ้หมัดไม่โดนครับ โอ้พยายามหักศอกครับซูซ่า ยุทธการก็ยังเฉยๆครับ เก๋าอยู่แล้วครับ <laughs> กรรมการบอกแม่ออกอาวุธกันหน่อยครับ ไม่ใช่จะมาอาศัยความเก๋าจ้องตากันไปมาครับ โอ้แข้งมาเลยครับซูซ่าโอ้มีปักศอกครับยุทธการ
โอ้โหบังกันมิดเลยครับดูความใหญ่
ก็ช่วงท้ายปลายยกแรกครับ โยนเข่าไปครับนี่ครับ ลูกเก่งครับ เขี่ยขาหน้าทำลายจังหวะครับยุทธการ โอ้ยคืนด้วยแข้งซ้ายครับยุทธการ
ผ่านยกแรกครับ
ก็ยังใกล้เคียงสูสีครับ นี่ครับเป็นฝั่งของซูซ่าครับก็ติวเข้มครับดูภาพช้าครับ จังหวะแข้งซ้ายครับแล้วก็คืนด้วยขวาครับยุทธการ โอ้หมัดขวาครับไม่โดนแต่โดนซ้ายครับ
มีศอกหักช่วงสั้นด้วยนะครับ
ดูนี่ครับลักต่อยยุทธการครับแหมตบซ้ายแล้วต่อยครับ โยนเข่า นี่ครับแล้วก็กวาดล่างครับ
ยกที่สองครับ
เดินหน้าเต็มสูบแล้วครับซูซ่า
ก็ยังออกลีลาเหมือนเดิมนะครับยุทธการเพชรปตอครับ โฉบเฉี่ยวไปมา
เก้า โอ้แกลัดอยู่เลยครับซูซ่า โอ้ยแต่นี่ครับ เหลี่ยมครับโอ้เนื้อเหนือแล้วครับยุทธการ
ความเก่ามันผิดกันเลยครับ จะงัดศอกครับไม่โดน บิดเกียร์ห้าเดินหน้าเต็มที่ครับ สับล่างฟันศอก ขวาคอมาตีได้ไหม ต่อยไปก็ยังคล่อมครับฟิลิเป้ซูซ่า
แม่เตะก็ยังติดนะครับบังได้ครับยุทธการเก็บอาวุธได้ครับ
โอ้โหเสียบแรงบิดมาเสียบ
โอ้รัดล่างเก็บอาวุธครับยุทธการ ก็ยังสู้ในโหมดป้องกันตัวครับยุทธการ
งัดศอกซ้ายครับ วางแข้งซ้ายฟิลิเป้ โอ้กระโดดฟันศอกเลยครับ ไม่สะทกสะท้านครับฟิลิเป้ต่อยซ้าย แต่ก็เดินหน้าเต็มที่เลยครับ หวดแข้งขวา แต่แกก็พลิ้วครับยุทธการครับออกซ้ายออกขวา
ก็ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้หมดนะครับนี่ครับแม่มีดักต่อยครับยุทธการมีหักศอกครับ
โอ้ยศอก ไม่ยอมอยู่พิงเชือกนะครับยุทธการครับหลังแต่เชือกที่หมุนออกมาทันที โอ้โหหักล้มลงไปครับ จังหวะที่ยุทธการถลำเข้ามา
อ้าวโดนกระจับหรือเปล่าครับแม่หน้าตานี่เคืองเลยครับยุทธการ
ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งเลยครับหมุนไปเรื่อยๆ
อ้าว
ยังไงครับ
ถอย
ต้องเดินหน่อย
ไปแม่ กรรมการเตือนเลยครับแม่ ก็ยังหาจังหวะอยู่ครับยุทธการ
โอ้ ยฟันศอกครับ โอ้ย
โอ้โห
เงียบเลยครับเงียบเลยครับ
หลับ ตาหยีครับโอ้ยนับสิบเลยครับ โอรีวิ่งเข้ามาขอโทษครับฟิลิเปซูซ่าครับโอ้น้ำใจในกีฬาครับ
โอ้โห ฟันศอกเต็มๆเลยครับศอกขวาลูกนี้
โอ้สำเร็จครับย้ำแค้นไปอีกรอบครับ
ดูกันอีกครั้งครับภาพช้าครับ
นี่จังหวะ
นี่งัดก่อนครับ
โอ้โห ศอกนี้แหละครับที่มาของเรื่องราวทั้งหมดครับ
โดนเต็มๆเลยครับครึ่งปากครึ่งจมูก เงียบนิ่งไม่ติงกายเลยครับ
โอ้ โดนเสร็จแล้วก็รูดตัวไหลลงมากระเชือกครับ นับสิบครับ ไม่มีลุก
And in our co-main event here, ladies and gentlemen, bout number six, we have a winner by way of knockout in round number two from the blue corner,
ครับ แล้วก็เป็นฟิลิเป้ซูซ่าครับแซมบ้ามหาภัยจากบราซิลครับเป็นฝ่ายคว้าชัยไปได้ครับ
Brazil.